เมื่อเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมาผู้กำกับการหนึ่งบกจรพันตำรวจเอกจามรทองพันธ์ตั้งด่านตรวจสกัดแอลกอฮอล์หน้าบิ๊กซีร่มเกล้ามีนบุรี ปรากฏ ระหว่างนั้นมีเชฟโรเลตวิ่งเข้ามามีชายคนหนึ่งตะโกนออกมาจากรถ เข้าตรวจสอบแล้วจับกลุ่มผู้ต้องหาในรถทั้งเชฟโรเลตคันหนึ่งกับโตโยต้ายาริสอีกคันหนึ่งที่ขับตามกันมา อันนี้เพราะด่านตรวจแอลกอฮอล์โดยแท้เลยได้ผู้ต้องหาห้าคนค้นในรถพบปืนหกกระบอก
ใช่ค่ะ มีปืน มีเครื่องกระสุนปืนอีก หกสิบเอ็ด นัดก็ควบคุมตัวกันไปที่สน.มีนบุรีนายอุเทนซึ่งเป็นชายที่ตะโกนออกมาจากรถเชฟโรเลตให้การอย่างนี้ค่ะ บอกผมไปนั่งกินข้าวอยู่ที่ร้านอาหารย่านร่มเกล้า ระหว่างนั้นได้ยินเสียงคนร้องบอกให้หลบ มีคนร้ายสองคนชักปืนออกมาแล้วเดินปรี่มาที่ผม ตอนนั้นงงเกิดอะไรขึ้น ระหว่างนั้นเพื่อนเข้าไปช่วยกันห้าม แต่กลุ่มคนร้ายลากตัวผมขึ้นไปบนรถซึ่งผมมารู้จักหนึ่งในกลุ่มคนร้ายเพราะว่าเหมือนก็เคยเป็นพี่เป็นน้องกันนับถือกันอย่างนั้นมาก่อน แต่ก็ไม่เคยมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งรุนแรงอะไร
นี่
หลังจากนั้นเอาขึ้นรถไปแล้วบอกจะพาไปฆ่าให้ตายค่ะ
เพราะฉะนั้นพอถึงด่านแอลกอฮอล์นี่ถ้าไม่มีด่านจะเป็นยังไงเนี่ย
ผมก็เลยตะโกนออกมาถึงทำให้รอดมาได้ นี่ค่ะ ทางนั้นผู้กำกับหนึ่งบกจรพันตำรวจจามรท่านก็บอกกำลังตั้งด่านตรวจแอลกอฮอล์อยู่ตรงหน้าบิ๊กซีร่มเกล้าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือออกมาจากรถมากันสองคันนะคะกลุ่มผู้ต้องหาก็เลยขอตรวจสอบก็ควบคุมตัวได้ทั้งหมดห้าคันสอง ห้าคนสองคัน
เดี๋ยวยังไม่ปักใจในคำให้การนะ ต้องไปตรวจสอบสอบปากคำไปอีกทีหนึ่งแต่แน่ๆนี่ปืนกันมาเป็นคลังเลยเนี่ยน้องไบร์ท
ค่ะ หกกระบอกเครื่องกระสุนอีกหกสิบเอ็ดนัดนะคะ
โอ้โหนี่เราอยู่บนท้องถนนร่วมกับคนมีปืนมากมายขนาดนี้เหรอเนี่ย ท่านผู้ชมไหมโอ้โห
ค่ะ
โอ้โหอ่ะ เดี๋ยวตามกันดูต่อไปอันนี้เพิ่งเกิดขึ้นเที่ยงคืนครึ่งที่ผ่านมา ว่ากันต่อไปอีกครับผู้